มาครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ มาผมลุยงานกันต่อนะครับนะ เดี๋ยวต่อจากวิดีโอที่แล้วนะครับนะ อยู่กับเกม Construction simulator 3 เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตระกูลแคทเหมือนเดิมครับผม เอาไงดีวะโอเค ครับ ตระกูลแคทเหมือนเดิมครับผมลุยงานตอนกลางคืนครับท่านผู้ชม เนี่ยครับลุยงานตอนกลางคืนครับผมถ้ามีเสียงรบกวนอะไรยังไงผมก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับนะ นี่นะครับ ลุยงานตอนกลางคืนกันเลยครับผม ฝากท่านผู้ชมดูคลิปให้ผมจนจบด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับท่านผู้ชมนะ เนี่ยผมพูดจ้วงๆไปอย่างเดียวนะครับนะ ไปกันเลยครับผมมุมมองภายนอกบ้างนะ อยู่แต่ภายใน เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อนะครับนะอยู่แต่ภายในมาดูมุมนี้ดีกว่านะท่านผู้ชม นี่เนาะ โอเคเลยนะครับ ไม่ได้มุมนี้แหละ เนี่ยผม เตรียมมุ้งกี่ไปเลยนะครับนะ นี่ครับผม ลุยงานยาวๆนะครับท่านผู้ชมนะ ไม่ยาวหรอกแป๊บเดียว โอ้โหไม่ไหวนะครับนะมุมมองภายในแหละทุกคนดีแล้ว ภายนอกไม่ไหวไม่ไหว ไปกันเลยนะครับนะ เอาดินไปลงกันต่อนะครับโอ้โหท่านผู้ชมอุ้ย ดินยุบนะครับนะ ดินยุบเราก็ต้องทำใจนะครับนะ ถอยถอยถอยท่านผู้ชมถอย นี่นะครับนะ ปึ๊บ ไม่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขยับ <laughs> เดี๋ยวเราขยับรถเกตก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเราขยับรถเกตก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ โอเคจอดตรงนี้ เอ้าลูกพี่ถอยไม่ขึ้นนะ ทำไมมันถอยไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม ลองอีกครั้งนะครับนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคอยู่โอเคอยู่โอเคอยู่ นี่นะครับนะ เทไปเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราจะเอารถเกต <coughs> เดี๋ยวเราจะเอารถเกตนะครับ เกตดินไปเลยนะท่านผู้ชม งานนี้ก็อาจจะไม่ละเอียดนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับผม ค่อยๆดันไปนะครับท่านผู้ชม ปรับพื้นที่ไปเรื่อยๆนะครับนะ นี่นะถอยตีดก่อนนะ ไปครับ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  โอเค ไปครับท่านผู้ชม เราจะเล่นแบบเรียวๆเลยนะครับท่านผู้ชม เราจะไม่ตัดต่อนะครับนะ เราจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม ไปครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมนะ ฝากกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชม ใครดูมาจนถึงตอนนี้ก็ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ดูจนจบว่าอย่างนี้นะครับ ดูจนจบแล้วครับ